เส้นทางของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมากมาย ความท้อแท้ ความพยายาม จนประสบความสำเร็จในวันนี้ เทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักเทควันโดไทยสู้ไปจนถึงจุดที่สูงที่สุด จนครบทุกแชมป์โลก ในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาตินั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่นักกีฬาจะสามารถคว้าแชมป์มาได้ ยิ่งในระดับการแข่งขันโอลิมปิกเกมแล้ว หรือยิ่งชิงแชมป์โลกด้วย ความยากยิ่งทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ หากตัวนักกีฬาไม่มีจิตใจที่มั่นคง มีระเบียบวินัยให้กับตัวเอง ไม่มีสิ่งที่เขาเรียกว่าพรแสวง ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ แม้ว่าจะมีพรสวรรค์ติดตัวมาด้วยก็ตาม แต่ความสำเร็จระดับดังกล่าว มีนักกีฬาไทยคนหนึ่งที่สามารถทำได้ ใช่ครับ เขาคือเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีจุดเริ่มต้นมาจากความผิดหวัง แต่ก็สามารถพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นนักเทควันโดอันดับหนึ่งของโลก และครองแชมป์มาทุกปี ทุกระดับการแข่งขัน โดยในช่วงก่อนการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ เจ้าตัวมีสถิติที่น่าทึ่งมาก คือสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ถึง แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากจำนวนแมตช์ทั้งหมดกว่า หกสิบ แมตช์ ภายใต้การรับรองของสหพันธ์เทควันโดโลก แต่นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว เทนนิส เป็นนักกีฬาเทควันโดที่สามารถขึ้นโพเดียมคว้าเหรียญทอง เงินและเหรียญทองแดงมาครบหมดแล้ว ในทุกรายการ แข่งขันระดับเมเจอร์เท่าที่นักกีฬาคนหนึ่งจะสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นรายการโอลิมปิกเกม ชิงแชมป์โลก เวิลด์แกรนด์สแลม เวิลด์กลางปี ชิงแชมป์เอเชีย และกีฬามหาวิทยาลัย สิ่งสำคัญที่เทนนิสสามารถคว้าแชมป์ในรายการดังกล่าวมาได้ครบทุกรายการนั้น ซึ่งเป็นปัจจัยความสำเร็จ คือเจ้าตัวสามารถใช้พรแสวง และพรสวรรค์ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว จนทำให้เกิดเรื่องราว และการสร้างประวัติศาสตร์ของนักกีฬาคนนี้ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมาก เทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เธอเกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นน้องคนสุดท้องของครอบครัว ช่วงวัยเด็ก เทนนิสเป็นเด็กที่มีรูปร่างผอมสูง ดูไม่ค่อยแข็งแรง แถมเจ้าตัวยังมีอาการแพ้อาหารหลายอย่างด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารทะเล ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คุณพ่อที่เป็นครูสอนว่ายน้ำ และคุณแม่ที่เป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำ รวมถึงพี่ชายและพี่สาวที่เป็นนักกีฬา และชอบออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จึงอดเป็นห่วงเธอไม่ได้ พูดง่ายๆคือคนในครอบครัวทุกคนนั้นเป็นนักกีฬากันหมด และคนในครอบครัวก็พยายามจะให้เทนนิสได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จนเธอมีร่างกายที่แข็งแรง และในช่วงแรกของการแข่งขันเทควันโดของเธอ ส่วนมากก็มักจะพบกับความพ่ายแพ้ มากกว่าชัยชนะ แต่เธอก็ไม่เคยหยุดความพยายาม เพราะทุกครั้งที่เทนนิสแพ้ก็จะมีคุณพ่อสิริชัยอยู่เคียงข้างด้วยกันเสมอ คอยให้กำลังใจ คอยกระตุ้นอยู่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณพ่อสิริชัย ลงทุนลงแรงพยายามส่งเทนนิส ไปเข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดในหลายๆรายการ ทั่วประเทศ โดยเฉพาะที่กรุงเทพมหานคร อันเป็นแหล่งรวมตัวกันของนักกีฬายอดฝีมือมากมาย สิ่งที่คุณพ่อสิริชัยทำไปทั้งหมดนั้น ก็เพื่อต้องการให้เทนนิสมีประสบการณ์ในการพบกับนักกีฬาเก่งๆ มีประสบการณ์ในการพัฒนาตัวเอง และเจอกับนักกีฬาที่เก่งกว่า และนำมาพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคต เธอเริ่มแข่งตั้งแต่ระดับเยาวชน จนมาสู่เหรียญเงินซีเกม ความเจ็บช้ำแรกที่เป็นบทเรียน หลังจากที่เทนนิสสามารถคว้าเหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติได้แล้ว เจ้าตัวก็ต้องเก็บกระเป๋าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี มุ่งเข้าสู่แคมป์เก็บตัวของนักกีฬาทีมชาติไทย ในกรุงเทพมหานคร และนั่นคือปฐมบทของนักเทควันโดรายนี้ เทนนิสเริ่มสร้างผลงานในระดับเยาวชนในปี สองพันสิบสาม โดยการคว้าเหรียญทองรายการเอเชียนจูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ หรือนั่นก็คือเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์เอเชียนั่นเอง นอกจากนี้เทนนิสยังคว้าเหรียญเงินในรายการเอเชียนยูธเกมมาได้อีกด้วย ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในระดับเยาวชนของเทนนิสทำให้ในช่วงปลายปี สองพันสิบสาม เจ้าตัวได้มีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ ไปทำการแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในปี สองพันสิบสาม ณ กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมา และสามารถคว้าเหรียญเงินในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมมาครองได้สำเร็จ แต่หากว่ากันตามจริง เทนนิสควรจะมีโอกาสไปถึงเหรียญทองด้วยซ้ำ ตามสายตาของผู้ชมในการแข่งขันทั่วไป โดยในรอบชิงชนะเลิศ เทนนิสต้องพบกับนักกีฬาเจ้าภาพ และในช่วง สอง วินาทีสุดท้าย นักกีฬาเมียนมาเหวี่ยงขาเตะไปที่ศีรษะ แม้เทนนิสจะหลบได้ แต่ผู้ตัดสินกลับกดคะแนนให้กับนักกีฬาเจ้าถิ่น แซงไปเป็น เจ็ดต่อห้า คะแนนแบบค้านสายตา จึงทำให้มีการประท้วงแต่ไม่สำเร็จ เธอให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา เพราะเธอต้องพลาดการคว้าเหรียญทองแรกในนามของทีมชาติชุดใหญ่ แบบน่าเจ็บใจ แต่เรื่องทั้งหมดนั้นไม่ใช่ข้ออ้างของความพ่ายแพ้ของเทนนิส เธอกลับมาฝึกซ้อมเพื่อที่จะเอาชนะให้ขาดลอย เป็นการป้องกันปัญหาแบบนี้ในอนาคต และการเสียน้ำตาพลาดท่าเสี้ยววินาทีในเอเชียนเกม ในปี สองพันสิบสี่ เทนนิส เริ่มต้นด้วยการคว้าเหรียญทองเทควันโดชิงแชมป์เอเชีย รุ่นฟินเวท น้ำหนักไม่เกิน สี่สิบหก กิโลกรัม จากนั้นก็ตามมาด้วยการคว้าเหรียญทองเทควันโด กีฬายุทธโอลิมปิกเกม เรียกว่าเป็นสองเหรียญทองที่ทำให้เทนนิสมีความมั่นใจ และเป็นหนึ่งในตัวเต็งคว้าเหรียญทองในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ในปี สองพันสิบสี่ ณ เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ เมื่อการแข่งขันเอเชียนเกมมาถึง เริ่มแรกเทนนิสก็สามารถทำผลงานได้ตามคาด เมื่อมาถึงช่วงเวลาสำคัญในรอบรองชนะเลิศกับหลินวันติงจากไต้หวัน เทนนิสดันพลาดท่าโดนเฉือนไปเพียงคะแนนเดียวจากความผิดพลาดของตัวเองในวันนั้นทำให้เขาได้เพียงเหรียญทองแดงมาปลอบใจเท่านั้น และทำให้เขาสร้างผลงานระดับโลกคว้าแชมป์โลกและเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม หลังจากที่เทนนิสสามารถสร้างผลงานระดับทวีปเอเชียได้แล้ว เจ้าตัวก็เดินหน้าพัฒนาฝีมือตัวเอง เพื่อสร้างผลงานในระดับโลก และในการแข่งขัน World Taekwondo Championship สองพันสิบห้า เทนนิสได้ประกาศศักดาให้ทั่วโลกได้รู้จักเธอ ในฐานะเจ้าของเหรียญทองเทควันโดชิงแชมป์โลก รุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบหก กิโลกรัม โดยในรอบชิงชนะเลิศ เจ้าตัวปราบอิลีนา โรมอนดาโนวาจากยูเครนไปได้แบบเฉียดฉิว สร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์โลกได้สำเร็จ น้ำตาแห่งความปลาบปลื้มใจเหล่านี้อาบแก้มของเทนนิส จากนั้นในปีถัดมา เทนนิสก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ คว้าเหรียญทองเทควันโดชิงแชมป์เอเชียได้อีกครั้ง เพียงแต่ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัม ก่อนที่ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันสิบหก เทนนิสได้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกที่ประเทศบราซิลในฐานะตัวเต็งเหรียญทองของรุ่นฟลายเวท สี่สิบเก้า กิโลกรัม และเมื่อถึงวันแข่งขันจริง ความหวังอันยิ่งใหญ่ก็มาถึงอีกครั้ง เมื่อคู่แข่งคนสำคัญอย่างหวูจิงหยู จากประเทศจีน ที่มีดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกเกมสองสมัย ตกรอบแรกไปอย่างไม่มีใครคาดคิด และเธอพยายามอย่างเต็มที่ จนไปถึงรอบควอเตอร์ไฟนอล พบกับ นักกีฬาจากประเทศเกาหลีใต้ เจ้าตัวได้โชว์ฟอร์มอย่างดีจนทุกคนคิดว่าเส้นทางสู่รอบรองชนะเลิศนั้น เปิดกว้างอย่างแน่นอน แต่ภาพแห่งฝันร้ายก็มาถึง เหมือนกับเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสี่ อีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวพลาดท่าในช่วงปลายยก โดนเฉือนเอาชนะไป ห้าต่อหก คะแนน เป็นความชอกช้ำที่ยากจะทำใจได้ ทำให้ตกไปชิงเหรียญทองแดง แต่เหมือนเจ้าตัวนั้นจะยอมแพ้ไปแล้ว แต่เมื่อโค้ชเช ได้ดึงสติกลับมาสามารถคว้าเหรียญทองแดงในโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก มาครองได้สำเร็จ เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาไทย และตอนนั้นเธอมุ่งมั่นมากที่จะคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกเกมให้ได้สักครั้ง หลังจากคว้าเหรียญทองเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ได้แล้ว เจ้าตัวก็สามารถคว้าเหรียญทองได้อีกมากมายหลายรายการ ทั้ง World Taekwondo Championship สองพันสิบเก้า World Grand Slam สองพันสิบแปด และ สิบเก้า ซีเกม สองพันสิบเก้า และกีฬามหาวิทยาลัย สองพั พันสิบเก้า เรียกได้ว่าเทนนิสคือนักเทควันโดมือหนึ่งของโลกที่คว้าเหรียญทองมาหมดแล้ว เหลือเพียงแค่โอลิมปิกเท่านั้น เจ้าตัวเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ในช่วงของวิกฤตการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ จนทำให้โอลิมปิกเกมนั้นต้องเลื่อนออกไปหนึ่งปี เทนนิสยังเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจอยู่เสมอ ไม่ได้มีอาการท้อแท้หรือวิตกกังวลอย่างใด ทางกลับกัน เทนนิสกลับคิดว่าการแข่งขันที่เลื่อนออกไปนั้น จะทำให้เจ้าตัวนั้นมีเวลาแก้ไขข้อผิดพลาดมากขึ้น ถือว่าเธอเป็นนักกีฬาที่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมเลย จบการแข่งขันโอลิมจจนการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ มาถึง เทนนิสก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในรอบชิงชนะเลิศ เทนนิสสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะ อาเดียนา เซเลโซ อิเกลเซียส จากสเปน ไปในเสี้ยววินาทีสุดท้าย นั่นแสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวนั้นมีสมาธิและมุ่งมั่นตั้งใจอย่างมาก และในที่สุดเจ้าตัวก็สามารถคว้าเหรียญทองสูงสุดได้สำเร็จ พร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์เหรียญทองแรกของกีฬาเทควันโดในโอลิมปิกเกม และก่อนการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ จะมาถึง เป้าหมายสูงสุดของเขาอีกหนึ่งรายการ ก่อนอำลาวงการ หลังจากที่เทนนิสคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ไปได้แล้ว เจ้าตัวยังคงสามารถคว้าเหรียญทองแดง และเหรียญเงินในรายการ World Taekwondo Championship สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม ตามลำดับ รวมทั้งการคว้าสี่เหรียญทองในรายการ World กลางปี ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และที่สำคัญ เทนนิสสามารถคว้าเหรียญทองซีเกมเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้เจ้าตัวนั้นปิดฉากซีเกม โดยการคว้าเหรียญทอง สี่ สมัยติดต่อกัน ในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสาม และเมื่อกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสมาถึง เธอก็สามารถทำให้คนไทยเฮกันทั้งประเทศได้อีกครั้ง และสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง กับการเอาชนะคู่ปรับเก่า กัวฉิงจากจีน ที่เคยดวลกันเมื่อเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองหางโจวประเทศจีน ผลการแข่งขัน แข่งกันไป สาม ยก เทนนิสเอาชนะได้ยกแรก และยกที่สองก็เป็นของกัวจิง และยกที่สองก็เป็นของกัวฉิง และเทนนิสกลับมาเอาชนะได้ในยกที่สาม ทำให้เธอคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ และสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนไทย นักกีฬาไทยคนแรกที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกเกมได้ สาม สมัยติดต่อกัน เริ่มจากการคว้าเหรียญทองแดงในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ต่อด้วยเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสฝรั่งเศสในครั้งล่าสุดนี้ และเธอยังกล่าวว่านี่เป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของหนูแล้ว ก็รู้สึกใจหาย และก็ดีใจที่ได้ทำหน้าที่ได้อย่างสำเร็จ และปิดจ็อบทุกอย่างให้กับประเทศไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบ